มาอีกแล้วมาอีกแล้วคูโบต้า L4018 SP สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4018 SP นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับนี่ฮะเป็นตัว SP นะครับรุ่นเติมน้ำมัน B20 ได้นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับยางดี4เส้นเลยครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ด้านหน้ามีการใช้งานนะครับปากใบมีดถลอกนิดหน่อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับกับ L4018 SP นะครับนี่ครับเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เลยนะฮะ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่182ชั่วโมงนะครับนี่ฮะ ด้านท้ายมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับเดิมๆนะครับ ซิลล้อสีสันเดิมๆนะครับ คันนี้ ใบมีดคันบนนะครับพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทราคาประหยัดเลยนะฮะ 455,000 บาทนะครับ4018 SP นะครับ ราคาโปรโมชั่นจากราคาเดิม 475,000 นะครับตัวนี้ลดมาเหลืออยู่ที่ 455,000 บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง ระบบอุปกรณ์ทำงานได้ปกตินะครับ รถสวยเลยครับ 40 SP นะครับ ปี 64 นะครับ 455,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ เข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ